YG Entertainment ได้โพสต์วิดีโอท่าเต้นของเพลงไตเติ้ลอย่าง Love Sick Girls ในบล็อกอย่างเป็นทางการ และช่อง YouTube Blackpink ยิ่งไปกว่านั้นวิดีโอการออกแบบท่าเต้น Love Sick Girls ของ Blackpink ได้ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก พร้อมๆกับโฉมหน้าห้องซ้อมของ Blackpink ในอาคารสำนักงานแห่งใหม่ของ YG ออกมาให้แฟนๆ ทั้งในและต่างประเทศได้ชม การตกแต่งภายในหรูหรามากค่ะ แสงไฟที่สว่างกว่าเดิม ยังทำให้ดึงดูดความสนใจอย่างมากจากแฟนๆ ทำให้เห็นท่าเต้นของทั้งสี่สาว Blackpink ได้อย่างชัดเจนขึ้น Love Sick Girls มีลายการเต้นที่สวยงาม บรรยากาศที่น่าตื่นเต้นและดูมีชีวิตชีวา ถูกสร้างขึ้นโดยนักออกแบบท่าเต้นชื่อดังระดับโลก คิวตูติน และคายฮานากามิ ลิซ่ามาในชุดที่แฟนๆ หายใจไม่ทั่วท้อง ความเป็นสาวที่เต็มตัว สวยสะพรั่ง กับชุดที่มีความเซ็กซี่พอดีพอดี กับบอดี้สูทขาเว้าสูงสีขาว ตัดกับกางเกงยีน ทำให้ดูโดดเด่น เพิ่มความเซ็กซี่ด้วยการตัดเว้าสูงที่เอว คุณลิซ่าของเราวันนี้เผ็ดร้อนแซ่บจริงๆค่ะ ซึ่งก็มีโมเมนต์เบียดกันเล็กน้อยระหว่างลิซ่ากับพักแชยอนค่ะ คนที่สังเกตเห็นนี่เก่งมากๆเลยค่ะ แอดนี่ดูเพลินๆ สาวๆเขาเต้นพริ้วกันมาก ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงรักอกหัก แต่ท่าเต้นนี่แอบยากเหมือนกันนะคะเนี่ย รอติดตามชมสัปดาห์นี้สาวๆจะปรากฏตัวในรายการ MBC Show Music Call และ SBS Inkigayo ในสัปดาห์นี้ค่ะ